สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเฟรม มิดฟิลด์ครับกับการพรีวิวก่อนเกมครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในวันอาทิตย์ที่ 24 พฤศจิกายน 2567 ครับก็หยิบยกมา 1 คู่นะครับคู่ระหว่างด้านเซาแธมป์ตันครับวันนี้จะเปิดบ้านด้านลิเวอร์พูลครับก็ดูอันดับตารางคะแนนกันก่อนเลยนะครับเจ้าบ้านเซาแธมป์ตันครับแข่งไป 11 นัดครับมีอยู่ 4 คะแนนครับอยู่ที่ 20 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกครับส่วนงานทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลครับแข่งไป 11 นัดครับมีอยู่ 28 คะแนนครับอยู่ที่ 1 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกครับเซาแธมป์ตันครับผลงาน 5 เกมล่าสุดที่ผ่านมาครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 เกมครับแล้วก็หลุดแพ้ไปถึง 3 เกมเลยก็ฟอร์มช่วงนี้ครับถือว่ายังไม่ดีเท่าที่ควรครับนัดล่าสุดเนี่ยก็บุกแพ้ด้านวูฟแฮมป์ตันมาถึง2-0 เลยส่วนด้านทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลครับผลงาน 5 เกมล่าสุดที่ผ่านมาครับเก็บชัยชนะไปได้ 4 เกมครับแล้วก็เสมอ 1 เกมครับก็ถือว่าฟอร์มช่วงนี้อยู่ในช่วงที่ดีเลยนะครับนัดล่าสุดครับก็เปิดบ้านชนะด้านแอสตันวิลล่ามาถึง2-0 เลยคู่นี้ครับ head to head ครับเจอกันมา 5 เกมล่าสุดที่ผ่านมาครับเป็นฝ่ายที่ลิเวอร์พูลครับเก็บชัยชนะไปได้ถึง 4 เกมครับแล้วก็เสมอ 1 เกมครับและเจอกันมาเกมล่าสุดครับในปี 2023 ครับก็จบเสมอกันไป 4-4 เลยนะครับวันนี้ครับต้องบอกก่อนเลยนะครับถ้ามองจากฟอร์มนะครับผมยังมองว่าลิเวอร์พูลครับวันนี้ยังดูดีกว่าครับเดี๋ยวเราไปดู line up นักเตะทั้ง 2 ทีมกันเลยครับ
ก็มาดูระบบแผนของน่านเซาแธมป์ตันกันเลยดีกว่านะครับวันนี้ก็จะมาระบบแผน 5-4-1 นะครับก็ถือว่าแผนนี้นะครับหลังนี่5ตัวเลยนะครับเริ่มจากผู้รักษาประตูเลยดีกว่านะครับวันนี้ก็จะใช้เป็นทางด้านอารอนแรมเดลนะครับแล้วก็กองหลัง5ตัวนะครับคนแรกนะครับแบ็กซ้ายนะครับก็จะใช้เป็นทางด้านคายวอลเกอร์ปีเตอร์นะครับยืนฝั่งขวานะครับยืนคู่กับทางด้านคายวอลเกอร์ปีเตอร์นะครับวันนี้นะครับก็กองหลัง3ตัวนะครับคนแรกนะครับก็จะเป็นทางด้านแจ็คสตีเฟนนะครับวันนี้ยืนเป็นปากกาหลังนะครับและคนที่2นะครับก็จะเป็นทางด้านยันแบมนาเล็กนะครับยืนคู่กับแจ็คสตีเฟนนะครับส่วนเซนเตอร์ตัวสุดท้ายนะครับก็จะใช้เป็นทางด้านทูเทอร์ฮาวูดนะครับก็กองหลังวันนี้นะครับใช้5ตัวเลยนะครับก็ถือว่าเหนียวแน่นพอสมควรนะครับดูที่กองกลางกันบ้างนะครับคนแรกนะครับก็จะเป็นทางด้านมาติอุยฟอนเดสนะครับก็วันนี้นะครับยืนเป็น4ตัวเลยนะครับแล้วก็เป็นทางด้านอาดัมลาลาน่านะครับคนที่2นะครับส่วนคนที่3นะครับก็จะใช้เป็นทางด้านโจอาริโบนะครับและคนสุดท้ายนะครับก็จะใช้เป็นทางด้านอาดัมอาร์มสตรองนะครับก็วันนี้นะครับกองกลางใช้4ตัวเลยนะครับทิ้งหน้าเป้าไว้ตัวเดียวนะครับวันนี้นะครับหน้าเป้าใช้ตัวเดียวนะครับก็จะเป็นทางด้านคาเมรอนอาร์เซอร์นะครับวันนี้คอยล่าตาข่ายให้กับทางด้านเซาแธมป์ตันนะครับก็เซาแธมป์ตันครับก็จะมาระบบแผน 5-4-1 นะครับก็จะประมาณนี้ครับมาดูทางฝั่งของทางด้านลิเวอร์พูลบ้างครับวันนี้ก็จะมาระบบแผน 4-3-2-1 นะครับเริ่มจากผู้รักษาประตูเลยนะครับวันนี้ก็จะใช้เป็นทางด้านเคเลเฮอร์นะครับเพราะว่าอลิสันเบเกอร์เนี่ยก็ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับแล้วก็กองหลัง4ตัววันนี้นะครับแบ็กซ้ายนะครับก็จะใช้เป็นทางด้านแอนดรูโรเบอร์สันนะครับยืนคู่กับทางด้านเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับวันนี้นะครับยืนคู่กันนะครับแล้วก็เซนเตอร์2ตัวนะครับจะใช้เป็นทางด้านโกรนาเต้นะครับวันนี้ยืนคู่กับทางด้านเวอร์จิลฟานไดนะครับเป็นปราการหลัง 2 ตัวแบบนี้นะครับและกองกลาง 3 ตัวนะครับคนแรกนะครับก็จะเป็นทางด้านเลอันกาฟินแบกนะครับยืนคู่กับทางด้านอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์นะครับแล้วก็หน้าต่ำเนี่ยจะใช้เป็นทางด้านโดมินิกโซบอสไลน์นะครับและปีก 2 ตัวนะครับวันนี้ปีกซ้ายก็จะใช้เป็นทางด้านโคดี้กักโปนะครับยืนคู่กับทางด้านโมเมดซาร่านะครับว่าหลุยส์ดิอาร์นะครับก็ยังไม่ค่อยฟิตสักเท่าไหร่นะครับและหน้าเป้าวันนี้นะครับก็จะใช้เป็นทางด้านดาวินนูเยสนะครับเพราะว่าดีโกโชต้าเนี่ยยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ครับยังไม่หายดีเท่าไหร่นะครับก็ระบบของลิเวอร์พูลเนี่ยก็จะออกมาประมาณนี้นะครับมาในระบบแผน 4-2-3-1 นะครับก็จะประมาณนี้นะครับจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบลงอย่างแน่นอนครับ
ก็ดูจาก line up ทั้ง 2 ทีมเลยครับต้องบอกกันเลยว่าลิเวอร์พูลเนี่ยดูเหนือกว่าด้านเซาแธมป์ตันแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับวันนี้อาจจะรับบทไปเก็บเยือนก็จริงนะครับแต่มองจาก line up ที่ออกมาเลยครับลิเวอร์พูลเนี่ยขาดแค่อลิสันเบเกอร์ตัวเดียวนะครับที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นอกนั้นนะครับจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบลงอย่างแน่นอนครับส่วนด้านเซาแธมป์ตันครับวันนี้จะได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านตัวเองก็จริงครับแต่ผมมองว่าถ้าเปรียบเทียบเรื่องขุมนักเตะและตัวผู้เล่นกันจริงๆแล้วครับผมยังมองว่าลิเวอร์พูลครับวันนี้น่าจะใสอย่างแน่นอนครับแล้ววันนี้ครับดูจากแฮนดิแคปที่เปิดมาแบบนี้นะครับต้องบอกว่าเอ็นเอียงมาทางลิเวอร์พูลแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับวันนี้ครับผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลครับสกอร์ที่คาดไว้ครับ3-0ครับเพื่อนๆคิดว่าสกอร์คู่นี้จะจบที่เท่าไหร่ใครจะเป็นผู้ชนะครับก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอให้ทุกท่านเชียร์บอลอย่างมีความสุขสวัสดีครับ